เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนเลยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาเล่นจี้ใหม่กันนะครับก็จะมารีวิวจี้ใหม่เป็นจี้ระดับ top ที่เกมมันเคลมไว้นะเนี่ยใหม่จี้เครื่องรางระดับ top นะครับตะเกียงเวทนางฟ้าสามารถอัญเชิญ skill ใดก็ได้หูยบิวมาซะท่าทำเลยนะครับ skill พออ่านปุ๊บอะไรก็ไม่รู้นะ skill มายังไม่เปลี่ยนเหรอไอ้สัมผัสประสบการณ์เนี่ยเกม ยอดมากนะครับ ก็ มันเขียนว่า อะไรเนี่ย skill กักขังนางฟ้า skill ผลกระทบนางฟ้าการทำลายนางฟ้าอะไรของมันไม่รู้พออ่านดู skill มันก็แค่แบบ มันก็แค่เลือกการ์ดนะครับก็คือเลือกกันวิก2ครั้ง95นะครับเลือก effect discharge 55เลือกทำลายอาคาร80ซึ่งไอ้ discharge เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับก็คือหมวกเนี่ย หมวกให้มาตั้ง60นะครับเพราะฉะนั้น discharge เราไม่น่าได้เลือก แล้วก็อีก skill หนึ่งก็พ่วงมาก็คือยิงระเบิดตามใจฉันนะครับแล้วก็มันมีคูณเมืองนะ 65% คูณเมืองก็เป็นจี้3 skill นะก็สามารถปรับเปลี่ยน skill ได้เมื่อเริ่ม turn แต่ว่าผมไม่ชอบกันวิกเลยนะครับกันวิกมันต้องเลือกก่อนถ้าเกิดได้เล่นคน2ที่จะซวยเอานะครับมาไปเจอไปสายวิกหน่อยเว้ยโอ้โหเจวอลโอ้ไอ้นี่ทะลุกันวิกอยู่แล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชิบหาย โอ้ยเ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 ซตนี้โอ้ไอเซตนี้ไอเซตเวนนี่โอ้โหเอ้ย โอ้ไอเซตนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราไม่มีกันวิกนะเนี่ยแต่เจวอลมันทะลุกันวิกอยู่แล้ว รอดไหมเนี่ย อ้าวเจวอล auto ไปแล้ว มันมีเนเทสไหมไม่มีสวยแล้วเนี่ย เจวอลไม่เล่นแล้วอะ ไอเซตแท็กซี่นี่
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมอยากให้แท็กซี่มันมีแบบเนี้ย ไม่สามารถวางหลุมดำได้
2
จะโหดมากๆเลยครับ ไปเราก็เลือกกันวิกมานะ มันมีป้ายไม่ขายไหม2ให้ได้นะ ถ้าออก4อย่าไปซื้อติดแสงจันทร์ตาย
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
ปัดบ้านมันทิ้งไปก่อน
ตาฉันแล้ว
12
12ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกเลย5
5
มันมีป้องกัน2ครั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขังมันก่อนแล้วกัน
ต้องการได้เลย
ผมเอาขังไดเมนชันมานะครับ
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ขังสวยโดนดอกเดียวเลย
แลนด์มาร์ค
มานี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เจวอล โดน discharge ไหมหมวก discharge เราเอามาอยู่นะ เฮ้ยดีนะมันไม่ได้เล่นถ้าเล่นเราแพ้แล้วเนี่ยเจวอลเนี่ย
5ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
ใช้โดนก่อนเพื่อความปลอดภัย เราก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยนะแต่คูณเมืองดูดิคูณไป80เอ้ย8คูณ8แล้วนะ
12
ดอกนี้โดนอีกไหมเนี่ย โอ้คูณเมืองเอ้ยคูณเมืองออกดีอยู่ นี่มานี่เจวอล โดนนับเป็นศูนย์หมดเลยเกลี้ยง
ยอด
มึงยังจะมีเงินซื้ออีกเหรอโอ้ยดีนะมันไม่ได้เล่น12
12
เราก็จะคูณเมืองโหยคูณเมืองออกดีอยู่นะ ตายแล้วเจวอล
ยอด
ก็ยังไม่ตึงนะมันไอ้นี่มันเกมมันน่าจะหลุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่เลย อ่ะเจวอล กันวิก
มาดูกันว่าใคร
กันอยู่ไหมไป
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มันเล่นก่อน ดูดิกันวิกกันอยู่ไหมอ่ะ
4
พระจันทร์ไม่ชาร์จซะด้วย
2ตกพื้นที่พิเศษ
คุมเต่าร้อยซะด้วย แปลงข้างมึงไม่ออกเลยเท่าไหร่วะ
3
45%
สร้าง
คราวนี้เราจะใช้กันวิกแล้ว โดนแน่4โอ้โห
10
ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ เอ้ย
ตาฉันแล้ว
แต่ผมมีวิธีอยู่อะเราไม่มีการทาสีนี่หว่า
10
การทาสีสู้ไงนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไป โดนไหม
ฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ใช้ไปก่อน โดนปาระเบิดเยอะ มันมีป้ายไม่ขายใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
งั้น3
3
สวย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยพื้นที่พิเศษ
ดิชาร์จ ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ไหมแต่ขอลองหน่อยแล้วกันการทาสีเราไม่มีนะครับ มากันวิกเราได้ใช้แล้วกันมาเลยขังนั่นแหละ ขังมันเป็นไงโดนกันวิกกูนะครับเป็นไง
จบแล้วเชียว
ออกอยู่นะ เวลาเกิด victory มันจะขังเขาไปกดต่อครับ มาดูกันวิกเรากันดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา <laughs> มันต้องตัววิกอย่างนี้ดิวะมาได้เล่นคนไหนก็คนนั้นแหละอุ้ย กดผิดนะครับ ไหนได้เล่นคนที่เท่าไหร่
ได้เล่น
ดูนะ ผิวมันจะวิกนะครับดูกันวิกเราจะออกไหมนะเรายังไม่ได้เลือกนะครับ มันจะออกไหม ดูดิ
Double 8
ทำอะไรของมันมาพิวโอ้
พื้นที่พิเศษ
พิวไม่เป็นอีกแก เฮ้อเราก็เลือกกันวิกเลยอย่างงี้ มากันวิกที่รักไปจัดการมันเลย
12ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้โดนนะครับมา
ตาฉันแล้ว
เราไม่ไปกันมันหรอกเพราะเรามีกันวิกนะครับ แต่พิวมันทะลุกันวิกได้
ตาฉันแล้ว
แต่เราไม่กลัวนะครับ2ไป
Double 2
อย่างนั้นเลย dimension ออกไหม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกไม่มีอะไรออกเลยกูโดนอะไรเนี่ยโดนปาระเบิดใส่โล่พังเรียบร้อย
9ตกพื้นที่พิเศษ
มาเดี๋ยวโดนมาใหม่แล้วมา
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มีการซื้อต่อปะเนี่ย พิวมันน่าจะซื้อต่อได้อยู่มั้งเนาะ ลองซื้อต่อมันดูดิ
พื้นที่พิเศษ
อ้าวได้เต่าเบิ้ลมาสวยดิ
ใช้การป้องกันนะ
มา
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
นั่นแหละ ตรงนี้เลยครับ นี่เป็นไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นไงโอ้ปลาโอ้บ้านกูพังแล้ว มาพิวกูมีกันวิกเว้ยวิกเราไม่ได้หรอกนะครับเรามีกันวิก ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีกันวิกมีคูณเมืองแล้วก็มีปลาระเบิดเราไม่กลัวมันหรอกนะครับ
เสี่ยงดวง
แต่ปลาระเบิดตานี้น่าจะไม่ออกเพราะว่าพิวมันไม่สร้างแลนด์มาร์คนะครับ
พื้นที่พิเศษ
นั่นแหละ
Double 12
ยังไง ยังไงครับ เอายังไงคิดอยู่ทอย3ไหมหรือทอย9 7ไหม ทอยเบิ้ล4 ดับเบิลวิงออกมันจะไปไหนของมัน
4 เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตกพื้นที่พิเศษ
อู้ได้ทอยเบิ้ลด้วยทำไมได้ของดีจังครับ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
มา เราก็กดทอยเบิ้ลมาเลย เราอยากเบิ้ล เบิ้ล10
Double 10
สวย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันตกพื้นที่พิเศษ
ซื้อบ้านพิวเล่นดีปะ ไม่เอาดีกว่านะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกเลย ใช้โดนมาก่อน
ตาฉันแล้ว
ไปกด2ไป
Double
ต้องออกนะแปนนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห แปนโคตรกาก หมวกดิชาร์จ ออก5กูว่าแล้ว หุยสวยหูได้ของดีจังวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ขังมันสักทีนะครับ เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนปาระเบิดใส่อีกแล้ว โอ้สร้างอะไรมาไปก่อนแต่มันวิกเรานะครับเอ้ย มาผิวโอ้โหผิวปาระเบิดใหญ่เลยของผิวมันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้ผิวเล่นลำบากมากครับ เพราะว่าถ้า one turn ไม่ได้นี่เราหมูนะเจอผิว
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงครับ ที่จริงมันเล่นแถวบนนะถูกแล้ว ไม่น่าเด้งมาหรอก ทอย2ทอย2ชนะ
2
โดนกันวิกเอ้ยยังเมืองมันยังไม่ผุดซื้อตรงนี้ทีกันวิกเด้งเลยครับ
4
ผิวยังไงครับ ระวังกันวิกเด้งนะครับ 95% เลยนะเว้ย จากตะเกียงเวทวิเศษแล้วนะ
พิเศษ
โอ้โหมันทำอะไรของมันวะ โอเค คู่ขี้เราหมดแล้วทำไงดีวะ12หมวกไม่ออกอีกโอ้โหโอ้โหได้10โซตวนเออนั่นแหละ
ป้องกันนะ
โดนกูแน่
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
เอ้ยเราก็ ขังกงมันไปขังมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยตรงนี้แหละมาขังเอ้ยมา อย่าโดดเยอะมีเนเทศเฮ้ยคูณเมืองเราออกแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันวิกเด้งนะเฮ้ย มันวิกตรงไหนเราได้วะมันทอย2 4ยังไงการวิกเราก็ต้องออกแล้ว คราวนี้เราก็12ไปซื้อเมืองมันได้ เล่นลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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  อ้าวกันวิกเด้ง ขโมยกันไปก่อนทีนึง คราวนี้เราจะไปกันตรงนู้นหรือไปกันตรงนี้ดีนะครับ12กับ4 12ง่ายกว่านะครับ แต่ทอยยากมาก
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมต้องไปกันมันตรงนี้ก่อนนะ
เลือกเมือง
ผมต้องไปกันมันก่อนจริงๆนะครับ
เสี่ยงดวง
กันมันก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
ล้างโลกกับตัดไฟเอาอะไรดีวะ เอ้ย
ใช้การป้องกันนะ
ติดโล่มันอีก
ไม่นะ
มา
ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแรงเลย มา
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนเรียบร้อยตายไหม
เย้
คราวนี้มันมี2จุดนี้ที่มันวิกเราได้นะแต่การวิกเราเหลืออีกครั้งหนึ่งสำหรับตะเกียงนะมึงมา ล้มเราไม่ได้เอ้ยมันวิกเราไม่ได้แน่นอน อ้าวดูดิ
12
ดูดิวัดกันเลยใส่กันเลย
เสี่ยงดวง
ใส่กันกับเราเลย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
วัดกันตรงนี้แหละ นั่นแหละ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 เอาอะไรดีวะ12ให้ได้นะหมวกขอร้องมา
12
มันวิกเราไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีทาสีนะครับ
เสี่ยงดวง
กระสอบทราย
ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
แปนสวย โดนไหมไดเมนชั่นออก
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่
ได้ของอะไรดีๆบ้างวะเฮ้ย discharge เอา discharge เอา discharge มา เอ้ย
ตาฉันแล้ว
กด discharge ไปเลย โซ่ตวนกูก็ไม่ออกเลย
ตาฉันแล้ว
2สวย ซื้อเรื่อยๆนะครับตอนนี้การวิกเราหมดแล้ว
double 2 ป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
มาเราจะลากมันไปนู่นเลยคูณ64มานี่ คูณ80แล้วมั้งเนี่ยโอ้โหคูณเมืองออกดีมากนะครับ ยังไงมีกันใช่ไหมมีกันไม่เป็นไรนะครับทอย9สวยหมวกออกดีจังวะ
9 ตกพื้นที่พิเศษ
discharge มันหมดแล้วนะ ลงนี่เลย เอ้ย พายุทราย มันวิกเราไม่ได้เลยไม่มีตรงไหนวิกเราได้ใช่ไหมดูดีๆนะ น่าจะวิกไม่ได้แล้ว ตรงนี้เลย เอ้ยโอ้โหไฟดับอีก ทีหลังเราต้องขังมันก่อนซะแล้ว เอาเลยพิว ยังไงก็วิกเราไม่ได้นะครับไม่มีที่วิกแล้วเมืองเราคุมหมดแล้ว
12
และการวิกเราก็หมดแล้วด้วย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
นะ เราก็อย่าสร้างแลนให้ปลาระเบิดมันออกแล้วกัน เอ้ย เอาไงพิว หมดมุกแล้ว ปลาระเบิดเรายังไม่ออกเลยโอ้โหปลาเราออกไหมเนี่ยออกไหมไม่มีวี่แววเลย จะไปไหน
12
จะไปไหนครับ หาอะไรของมันอยู่วะ การร้อยโอ้ยมันพยายามจะชนะเงินเราอะเนี่ยอุ้ย มันได้ชาร์จด้วยเราต้องโจมตีมันในการโจมตีเดียวนะครับ โอ้ยหุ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 ย มีอะไรบ้างเนี่ย ไป12
12 ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแต่เราไม่สร้างเดี๋ยวมันปาระเบิดครับ มานี่ ยังอีกเหรอ แล้วก็12ใหม่อีกทีนึง ออก11โอ้โหเจริญละ สับไปทีนึง
กันนะ ไม่นะ
ไปไหนดีวะทีนี้ โอ้โหหาที่อยู่ไม่ได้เลยครับ ตรงนี้แล้วกันวะ มานี่ ตายยัง มันมีการร้อย
เจ๋งอะ
เราต้องโจมตีเดียวอะถึงจะได้นะครับ ทำอะไรของมันวะมันวิกเราไม่ได้แล้วพิวอะ
12 เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
โดนโซ่ตวนผูกไปนะครับ
3
ตอนนี้หาตังค์อย่างเดียวแล้ว ไม่เอาอะไรครับพิวบอกไม่เอาอะไรแล้วหาตังค์จังหวะเดียว เราต้องขังกรงมันก่อนนะครับเราต้องไปขังกรงมันตรงนู้น12เจอกูขังกรงแน่ โดนไปก่อนทีนึงนะครับ เอาไงดีวะ เล่นขังกรงมันดีกว่านะครับคูณ80เราคูณทุกหลังเลยอย่างนั้นแหละ
แล้ว
ล้างไปเลย มาขอให้ขังออกสาธุ ขังมัน ขังมัน
2
ขังโอ้โหไม่ขัง ไม่ขังอย่างนี้ก็แย่ดีครับ พาไปนู่นดีกว่า มานี่ โดนไป ดิชาร์จป้องกันเฟสอะไรอีก
เย้
เอาไงดีเราทีนี้ การร้อยการเลย9สวย เราจะลงไปขังคุกมันก่อนนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อุ้ยได้ overcharge มาสวย เราจะชาร์จตะเกียงเราแล้ว
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง
มา พิวส
พื้นที่พิเศษ
เอานี้มา เอ้ยอุ้ยกันขังโอ้ขังไม่ได้ อีกทีดิอย่าออกนะไฟดับโอ้โหไฟดับมันออกอย่างเงี้ย
เจ๋งอ่ะ
ไม่ ซื้อไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะแพงมากนะครับบ้านสามหลังตรงนั้นอ่ะ มาทอย12ไม่ได้แล้ว มาทอย2แทน
2
เอ้ยโดนตะเกียง ยังไม่ได้ใช้โอชาร์จของตะเกียงเลยครับ ตอนนี้พิวกำลังหาวิธี ในการสู้กับเรา
12
แต่ตอนเนี้ยผมจะหา item ไอ้นั่นอยู่ มันชื่อว่า
12
item อะไรวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
item แลกเปลี่ยน marble น่ะ
ตาฉันแล้ว
อ้าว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 
แลนมาร์ค
recharge กันวิกนะครับ12สวย
12
เอ้ยโดนไปทีนึง ขังมัน ขังมันดีโอ้ยไอ้รองเท้าเวนเอ้ย2สวยขังมันนะรอบเนี้ย
Double 2
ขังมัน ปัดฝุ่น ปัดกวาดเช็ดถูอะไรวะขังโอ้โหขังก็ยังไม่ออก ขออีกทีสักทีดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตัดไฟ เอาตัดไฟดีกว่า ขังมัน ในที่สุดกูก็ขังมันได้มา มานี่ตายตายแน่นอน ตาย โอ้มันยังจะกู้มันกู้เอาอะไรวะ มันกู้อะไรไฟดับให้หมดนี่เป็นไง
ตาฉันแล้ว
แล้วกูจะไปไหนเนี่ยมืดหมดเลยโอ้โห5ออก4ไม่เป็นไร เรียบร้อยโดนกูแน่ อย่าดับโอ้โหไฟดับอีกแล้ว
เย้
เรามีเงิน 1B อ่ะตอนเนี้ยโอ้โหมันยังจะกู้ชาร์จมาอีกเหรอ อะไรวะ เราต้องขังมันอีกสักรอบอ่ะ
10
มันถึงจะเบิ้ลอีกเหรอ เบิ้ลเอาอะไรวะ โอ้ย ยังได้เกาะล้างอีก ยังไงตอนนี้ ตัดการ์ดเราก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ เราต้องฆ่ามันในการโจมตีเดียว
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะ12ไปขังมัน ขังมันให้ได้นะเว้ย
12เสี่ยงดวง
ขังมันให้ได้ขังมันให้ได้ ขังมัน โอ้ยไม่ขัง มันไม่มีหมวก อ่ะตรงนี้แล้วกัน มานี่ ไฟก็ดับดีมาก เป็นไรไม่รู้ไฟดับอย่างเดียวเลยบ้านกูเนี่ย2ขังมันนะรอบเนี้ยขัง
2
ขังเรียบร้อยมันตายแน่ตายแน่ตายแน่นี่ เหลืออีกครั้งหนึ่ง
เจ๋งอะ
คราวเนี้ย
ตาฉันแล้ว
เราจะทอย7และขังมันอีกรอบ
7เลือกเมืองสองแห่งได้
ขังมัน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 ขังรอบนี้ตายเลยขังรอบนี้ตายเลย ขังดิโอ้โหไม่ขังมันโอ้มันมีการขังด้วยเหรอทำไมรองเท้ากูมันเป็นอย่างนี้วะ มันมีการขังด้วยเหรอ อะไรคือการขังวะแป๊บหนึ่งผิวมีการขังเหรอ โอ้มันมีป้องกันขัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีเฮ้ย
เย้
เฮ้ย เอาตายนะตายนะ ตายนะ ลงไหนผิวมันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันจะทำอะไรเรา ตอนเนี้ยที่เราล้มมันไม่ได้เพราะเอฟเฟกต์บ้านผีของมันเนี่ย
พิเศษ
เฮ้ยชิบหายแล้วมันได้ของโหดมันชนะเราเนี่ย มันแลกเปลี่ยน แค่แลกเปลี่ยนเกมก็จบ
ตกพื้นที่พิเศษ
เพราะว่ามันแลกเปลี่ยนเงิน 1B เรา
ตา
อันนี้บรรลัยได้เลยนะ เอาไงดีวะ
ไม่นะ
มานี่ตายเถอะ ตายเถอะโอ้ยังอีก
ตาฉันแล้ว
ขังขังให้ได้ขอร้องขังเถอะ
2
ไม่ขังโอ้โหไม่ไหวแล้วว่า สร้างเลยแล้วกันมาอุ้ยกันวิกออกสวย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 อย่างนี้สวย
ที่พิเศษ
คุมเต่าร้อยสวยบ้านหลังไหนแพงสุดวะ
นะ
เออ มาเนี่ย ตายตายเถอะโอ้ยยังจะมีอะไรอีก ตายเถอะโอ้โหยังอีก
ยอดฉันแล้ว
คุมเต่าร้อย
ตาฉันแล้ว
7
7
ขังเถอะรอบเนี้ย <laughs> กูหวังให้ขังอย่างเดียวเลย
เมืองที่ต้องการได้เลย
ขังเถอะ
เสี่ยงดวง
ขังกูชนะขอร้อง
ตกพื้นที่พิเศษ
ตัดไฟตัดไฟตัดไฟอะไรอีก ขังมันดิโอ้ยขอให้ อย่าดับ เออตายมันตายโอ้
ยอด
กว่ากูจะลบมันได้โอ้โหไฟดับอะไรไม่รู้
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้เฮ้ยกันวิกดีอยู่นะเมื่อกี้เหมือนผมจะสร้างบ้านอะไรสักอย่างแล้วกันวิกมันออกนะครับเพราะว่ามันปาระเบิด เออคราวนี้มันก็โดนวิกเลยครับมันโดนกักขังเขาเนี่ยผมก็โดดฆ่ามันได้ นะเหนื่อยเหนื่อยมาก สำหรับจี้นี้เห็นประโยชน์มันหรือยังแต่บ้านแพงมากเลยนะ คือแบบ คูณเมืองแต่ว่าคูณเมืองใส่อย่างอื่นก็ยังจะโหดกว่าจริงป่ะ เออไม่จำเป็นต้องเอานี่ไปหรอกใส่ออฟก็ได้คูณเมืองอะถ้าลงบ่อยขนาดเนี้ย นะครับบ้านก็80ทุกหลัง ยิงระเบิดนี่ถ้าเจอพวกวิกมันก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้วอะ เจอพวกล้มก็ไม่ค่อยได้ยิงเพราะว่ามันไม่ออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาพกกันทาสีมานะครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไอ้เลือกไพ่3ใบเนี่ยไอ้เลือกนางฟ้า3อันเนี่ย ไม่มีประโยชน์สักอันเดียวกันวิกนี่มันมีประโยชน์ตอนที่เราเลือกนะครับแต่ถ้าไม่เลือกก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเขาได้เล่นคนแรกอ่ะ มันไม่ออกนะครับ กันวิกเวนเนี่ย มั้งนะเพราะว่าผมก็มันก็ต้องเลือกก่อนอยู่แล้วป่ะมันถึงจะออกถูกไหม เออ ไม่รู้เกมมันทำมายังไงนะครับก็ส่วน discharge เนี่ยเห็นไหมก็ใช้หมวกแทนได้ตั้ง60อันนี้ได้55เอง เออก็พิจารณาเอานะผมว่าวันนี้ไม่น่ามีใครทำหรอก เจเนี่ย มันเป็น skill ที่แบบพื้นๆมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เหมือนกูใส่จี้ skill เดียวไปเลยออกดีแค่คูณเมือง ที่เหลือคือไม่ได้ใช้เลยการวิกนี่ได้ใช้อยู่ นิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไป bye bye นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาให้ดูนะเซอร์ไพรส์ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า bye bye